ไปอีกหนึ่งฮะ
อืม
ปิดเกมล่าล้อมจับหนอนโผล่จดหมายขู่ฆ่าอัยการเลยเหรอ
อืม ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องราวมันมันก็เข้มข้นไปกันใหญ่
ครับ
ใช่
นะครับแม้จะจับได้แต่ว่า ยังไม่ได้กลิ่น นะครับยังไม่รู้เบาะแสที่ชัดเจนของเสี่ยแป้งว่าอยู่ไปไหน
เออ
ขนาดหนอนนี่คือเขาบอกก็เป็นคนสนิท
ใช่
ที่อยู่แบบติดตัวเสี่ยแป้งเลยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเขาบอกเขาโดนหลอก
ฮะ
เขาโดนหลอก
เออ
คือโดนหลอกเสี่ยแป้งบอกให้ช่วยพาไปทำธุระหน่อย
ค่ะ
ขอความเป็นธรรมนะครับทั้งตัวเขาและเมียนี่แหละคุณผู้ชม
อ๋อ
คือในหนอนเนี่ยเป็นคนขับรถซีวิกพาเสี่ยแป้งหนีตำรวจจับได้แล้วไปกบดานอยู่ที่ราชบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบมีหมายค้นเปิดประตูมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวเราจะพังประตูเข้าไป ไอ้โจ๊กไอ้นอน ออกมาออกมา เอานี่มามานี่มา
ตำรวจสอบสวนกลางไปครับคุณผู้ชมตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามแล้วก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานถ้าชุดนี้ไปนี่ไม่ธรรมดา
อืม
ถ้าชุดนี้ไปคือเรื่องใหญ่นะเรื่องอุกชะกันเรื่องสำคัญเรื่องต้องใช้ความเด็ดขาดไปปิดล้อมครับปิดล้อมแมนชั่นแห่งหนึ่งนะครับหลังตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีคือสืบทราบบอกว่าสุธิวัฒน์ขุนณรงค์ใครอะ หนอนไง หนอนทุ่งลานอายุยี่สิบแปดปีนะครับในข่าวบอกเป็นลูกน้องเสี่ยแป้งนะถูกออกหมายจับเป็นคนล่าสุดไงเป็นคนขับรถซีวิกสีดำพาเสี่ยแป้งหนีแล้วเขาเองมากบดานอยู่ที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมนี่ครับนะฮะ ตำรวจปิดล้อมอยู่ตะโกนเรียกหนอนออกมา ออกมามอบตัวถ้าไม่มอบตัวเจ้าหน้าที่จะพังประตูเข้าไปโอ้โหเหมือนในหนังเลย
เออ
เนี่ย ไม่นานครับไม่นานหนอนโผล่หน้ามาหนอนโผล่หน้ามาเสร็จปั๊บนั่นแหละผู้หญิงที่อุ้มลูกอยู่คือเมียเขาอุ้มลูกสามเดือนออกมาด้วยครับนี่นั่งหมดสภาพอยู่ตรงนี้ละ จากนั้นตำรวจคุมตัวในหนอนไปที่สภ.เมืองราชบุรีไปสอบสวนครับแล้วก็ฝากขังเอาไว้หนึ่งคืนนะแล้วก็ส่งไปดำเนินคดีนะครับที่นครศรีธรรมราชครับนี่ครับตอนส่งตัวไป ในหนอนให้การแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังเขาหน่อยคุณผู้ชมเชื่อเขาไหม ในหนอนให้การบอกเขาขับรถซีวิกสีดำพาเสี่ยแป้งหนีไปตามที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละนี่ยังยิ้มได้ นะในกล้องวงจรปิดนั่นแหละผมไม่เถียง แต่ผม ผมไม่พูดนะ ผมไม่บอกนะ เขาไม่บอกคุณผู้ชมว่าพาเสี่ยแป้งหนีไปไหน
อืม
ไปทางไหนไม่บอกอ้าวน้องจะหนักแล้วจะหนักแล้วแล้วบอกไม่เกี่ยวข้อง หลังจากส่งเสี่ยแป้งแล้วเนี่ยหนอนให้โจ๊กโจ๊กใครอ่ะโจ๊กเพื่อนสนิทผม พาหนีไปซ่อนตัวอยู่แถวๆตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาน่ะ จากนั้นตำรวจชุดสืบคุณผู้ชมที่เบิร์ตเคยบอกไงถ้าสมมุติเขาล็อกเป้าแล้วนะเขาจะไปดมต้นคออยู่จะแฝงตัวไปดมต้นคออยู่ตามตามตามอยู่นั่นแหละจนทางหน่วยเหนือชี้ว่าเฮ้ยใช่ ใช่ปั๊บจับเลยครับ ใช่ปั๊บจับเด็บตำรวจไปปลอมตัวเป็นคนขายของอยู่นะเฝ้าอยู่แล้วนะเฝ้าอยู่แล้วดมต้นคออยู่แล้วนี่อย่างที่เบิร์ตใช้คำพูดเนี้ย ส่วนความสัมพันธ์นี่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 คุณผู้ชมมาฟังทางนี้ ส่วนความสัมพันธ์ของเสี่ยแป้ง ในหนอปฏิเสธบอกว่าผมโอ้โหสื่อก็ยกผมเกินไปดูหน้าผมก่อน
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นมือขวาเสี่ยแป้งอย่างที่เป็นข่าวเลยนี่ดูหน้าเนี่ยผมไม่มือขวา
เอ้า นี่ค่าจ้างก็ไม่ได้
เออเป็นแค่คนรู้จักเข้าใจเปล่าค่าจ้างไม่ได้
โอ้โห
นะเอาแล้วเงินเองอ่ะเงินที่เองโอนอ่ะไอตอนหลังเกิดเหตุอ่ะก็เงินผม
เอ้า
ผมไม่ก็เป็นคนไปเอาเงินโอนเข้าบัญชีตัวเองเอาเงินเองมาจากไหนเงินค่าจ้างผมไปทำงานงานอะไรงานอะไรไม่ไม่ไม่บอก
โอ้
เออไม่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเสี่ยแป้งเข้าใจป่ะเนี่ยอ่ะนี่พยายามบอกตำรวจแบบนี้ขณะที่เมียของในหนอนครับ เมียของในหนอนอุ้มลูกสาวอายุสามเดือนมาขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนสื่อสื่อมาฟังฉันหน่อยนี่ฉันเมียในหนอน สามีฉันเนี่ยถูกเสี่ยแป้งหลอก หลอกให้พาหนี โดยในหนอนเนี่ย นะถูกเสี่ยแป้งไหว้วานให้ขับรถซีวิกสีดำพาไปทำธุระเท่านั้นเอาอย่างนั้นผมถามผมถามเมียหน่อยผมเห็นใจนะคุณมีลูกสามขวบผมเห็นใจนะคุณรู้ไหมว่าเสี่ยแป้งอยู่ในคุก
อ๋อ
คนเขารู้กันทั่วพัทลุง
เออ
คนเขารู้กันทั่วนครศรีธรรมราช
เออ
ว่าตอนนี้อยู่ในคุกและการที่เขาออกมาไหว้วานคุณบอกให้คุณพาไปทำธุระหน่อยเนี่ย คุณไม่คิดหรอว่าคุณกำลังพานักโทษที่หนีออกมาเนี่ย
อืม
ไปทำธุระ
อืมอันนี้ตั้งคำถามนะ
หรือจะไปพาหนีเอออันนี้ผมตั้งคำถามไง
ครับ
คุณไม่รู้หรอว่าคนคนเขารู้ทั้งจังหวัดนะ
อืม
ว่าเสี่ยแป้งติดคุกอยู่นะ
อืม
อันนี้ผมถาม
ครับ
ค่ะ
ผมถามทั้งหนอนนะแล้วก็ถามทั้งเมียผมเห็นใจนะลูกสามเดือน
อา อืม คุณผู้ชม เอาจริงๆนะ ลูกน้องของเสี่ยแป้งน่ะ ยังเหิมเกริมไม่เลิกจำได้ไหมตอนแรกที่แหกคุกออกมา
อ่า
เออ
ยี่สิบสอง ตุลาใช่ไหม คือเขาบอกว่าอะไรนะ มีข่าวมาว่าจะมาแก้แค้นอัยการคนหนึ่งที่ทำให้เขาติดคุกถูกป่ะ
อ่ะใช่
ออกมาเป็นข้อมูลแรกๆเลย
ใช่ใช่
เออ
ทีเนี้ยอัยการได้จดหมายขู่ฉบับหนึ่ง
เอ้า
มึงกับเมียระวังตัวไว้ให้ดีครอบครัวมึงด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
กูจะยิงให้แว่นทะลุตา โอ้โห
เห็นว่ามันรู้ด้วยนะมันรู้
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ว่าผัวเมียอัยการขับบี
ขับรถอะไร
เอ็ม ดับเบิลยู
สีอะไรมันก็รู้อ่ะคุณ
โอ้โห
ไปเราเรากลัวป่ะ
ผู้ชม กลัว
เออ
กลัวดิ
สิถ้าเกิดว่ามีใครแบบส่งจดหมายมาบอกแบบนี้แล้วบอกบอกรถที่ใช้บอกสีบอกรุ่นได้อ่ะ
เออ
แล้วขู่แบบนี้
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนด้วยไงเสี่ย
ใช่
ฮะ
แป้งเนี่ย
ไง ใช่ไง นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะ ทางอัยการผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานอัยการภาคเก้า รักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงสงขลาเนี่ย เอาจดหมายขู่มา แล้วจดหมายขู่เนี้ยน่าจะเป็นลูกน้องของเสี่ยแป้งแน่ๆแหละ เอามาให้ตำรวจเลยไปขึ้นโรงพักเมืองสงขลา
อืม
แล้วก็บอกว่ามีบุคคลปริศนาเอาจดหมาย เขียนด้วยปากกาน้ำเงินลงกระดาษเป็นกระดาษ เอ สี่ นะ แล้วพับเย็บด้วยแม็กเย็บกระดาษอะเขียนจ่าหน้าระบุชื่อเลย เรียนอัยการและระบุชื่อ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาหกห หก เอามาส่งไว้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดสงขลาเมื่อวันจันทร์น่ะ
อืม
แกะแม็กดูได้ไหม
อ๋อนี่จ่านะสองงี้เหรอ
อยากรู้ ใช่
เรียน
อืม
เรียนอัยการแล้วระบุชื่อชื่อเล่นอัยการ
อัยการ
อืม
ทีนี้แกะแม็กดูหน่อยเปิดกระดาษเข้ามาเปิดกระดาษดูข้างในมึงเอาเงินที่มึงได้มาคืนพี่แป้งด้วย
ฮะ
นี่นี่เขียนแบบนี้มึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอยไอ้บอยเนี่ยคืออัยการนะอัยการอีกคนนึงพวกมึงหักหลังทีมงานกูมึงรู้อยู่แก่ใจมึงระวังตัวไว้ได้เลยคนพัทลุงด้วยกันไม่น่าทำแบบนี้เลย
อ๋อ
มึงกับเมียระวังตัวไว้ขับ บี เอ็ม กับเบนซ์ขาว
โอ้โฮ
โอ้โห
ครอบครัวมึงด้วยกูจะยิงให้แว่นมึงทะลุตา
โอ้โฮ
แล้วลงท้ายว่าลูกปืนแบบนี้เขียนคำว่าตายโอ้โห
ตาย
โอ้โฮ
คุณผู้ชมถามหน่อยเหอะถ้าเกิดคุณผู้ชมได้จดหมายแบบนี้
เออ
อืม
รู้สึกยังไงอะนอนไม่ได้แล้วไม่ปลอดภัยแน่นอนเลยเพราะว่าตอนนี้เสี่ยแป้งอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอะค่ะ
จดหมายนี้นะมันมีเนื้อหาทั้งกล่าวหาอัยการ
ใช่
แล้วก็ขู่
ใช่
ข่มขู่
อัยการนะเออ
ใช่ค่ะรวมถึงครอบครัวด้วยไง
ครับ
ทีนี้ไอ้ข่าวที่เคยออกมาบอกบอกตอนแรกอะว่าอะไรนะออกจากโรงพยาบาลมาจะมาแก้แค้นเจ้าหน้าที่รัฐเคยรับราชการในจังหวัดพัทลุงเพราะว่าทำให้เสี่ยแป้งต้องติดคุกและอัยการคนเนี้ย
อืม
อืม
คนที่ได้รับจดหมายนะพี่เบิร์ตเพิ่งย้ายมาจากสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุงมาทำงานที่สงขลาเมื่อหนึ่งเมษายนหกหก อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรอกแต่ก็หวาดกลัวค่ะ ก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ให้ทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยหาหาตัวหน่อย
อืม
ใครอะใครเขียนน่ะเขียนจดหมายเนี้ยแล้วจะได้เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงเขาก็ต้องการอัยการก็ต้องการให้ตำรวจอะคุ้มกันเรื่องความปลอด่ภัยด้วยล่ะค่ะ
อืม ใช ครับ
อืม